โมโนบรรเทาทุกข์ในวันนี้เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะที่ออกมาร้องเรียนหลังจากบ่อขยะของเทศบาลเกิดรั่วไหลส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ เจ้าหน้าที่เทศบาลนครศรีธรรมราชพร้อมกับชาวบ้านได้ร่วมกันไปติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณคลองต้นน้ำท่างิ้วซึ่งอยู่ด้านหลังของภูเขาขยะเทศบาลที่สภาพตอนนี้น้ำเน่าเสียส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทำให้ปลาเนี่ยตายและชาวบ้านไม่สามารถไปจับปลาในคลองได้ชาวบ้านเชื่อว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากน้ำเสียจากกองภูเขาขยะเทศบาลนครศรีธรรมราชที่ถูกปล่อยลงมาสู่ลำคลองสาธารณะนะคะทีนี้พอเกิดปัญหาขึ้น
ครับ
ช่วงโมโนบรรเทาทุกข์ทีมข่าวของเราค่ะก็ต้องลงไปในพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าน้ำในคลองเนี่ยมีกลิ่นเหม็นมากรวมทั้งมีภาพปลาตายเกลื่อนเลยเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆก็ต้องแจ้งไปยังหน่วยงานต้นสังกัดรวมทั้งศาลปกครองและรายงานไปยังกรมควบคุมมลพิษทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก่อนด้านรองนายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชชี้แจงบอกว่าเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบรอบบริเวณที่ทิ้งขยะรวมทั้งบริเวณจัดเก็บน้ำเสียแล้วยืนยันบอกว่าไม่พบร่องรอยการรั่วไหลของน้ำเสียทั้งแนวทางทิศตะวันออกทิศเหนือทิศตะวันตกซึ่งทั้งหมดนี้เป็นจุดเสี่ยงค่ะ อย่างไรก็ตามทางเทศบาลไม่ได้นิ่งนอนใจเบื้องต้นอยู่ระหว่างการหาสาเหตุที่เกิดขึ้นว่าน้ำในลำคลองที่เน่าเสียเนี่ยเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรเรื่องนี้กระทบกับหลายชีวิตกระทบกับหลายคนเพราะฉะนั้นต้องตามกันต่อ
ครับ
สำหรับใครที่มีเรื่องร้องเรียนมีความเดือดร้อนไร้ที่พึ่งอยากจะให้เราเป็นกระบอกเสียงให้ inbox เข้ามานะคะแจ้งเรื่องได้ที่เพจ MONONews ข่าวโมโนค่ะ
ครับ